สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพาไปเพลินกับการเขียนภาพสีน้ำ Landmark อี พี ที่สองแล้วฮะ ประตูเมืองเก่าสงขลา ไปชมกันครับ เริ่มต้นอย่างแรกก็ต้องร่างภาพกันก่อนเช่นเคยนะครับ วิธีการทำงานของครูก็เหมือนใน อี พี ที่หนึ่งเลยครับ มองสิ่งที่เราวาดให้เป็นโครงสร้างอย่างง่ายครับ และวาดโครงสร้างในภาพรวมก่อนนะครับ ถ้าสังเกตกรอบสีแดงๆสองกรอบเนี่ยนะครับ องศาความเอียงไม่เท่ากันเท่าไหร่นักนะฮะ ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรครับ เพราะว่าการวาดสิ่งก่อสร้างเนี่ยฮะ ถ้าเราวาดผิดสัดส่วนไปไม่มากไม่มายนัก วาดออกมาก็ยังดูออกนะครับว่าเราวาดอะไร แต่ถ้าเป็นภาพคนเหมือนนะฮะ การวาดผิดสัดส่วนไปเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะทำให้ภาพกลายเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยก็ได้นะครับ นะ อ่า ตอนนี้ลงรายละเอียดส่วนต่างๆของตัวประตูเมืองสงขลา เนี่ยนะฮะ อ่า ใส่ความโค้งของหลังคา แล้วก็ตีกรอบของช่องลมครับ ด้านล่างสุดก็เป็นการเว้นพื้นที่สำหรับการใส่ตัวอักษรเมืองสงขลา มาถึงขั้นตอนของการลงสี เริ่มต้นด้วยการลงน้ำไปเปล่าๆนะครับ แล้วก็ลงสีฟ้า ซึ่งอันที่จริงก็มาจากน้ำเงินนะครับ แล้วก็ผสมน้ำเยอะๆ พอลงไปปั๊บ มันมีความไม่เท่ากันระหว่างสีเข้มสีอ่อน ตรงนี้ขุยก็ใช้ทิชชู่เข้ามาช่วยทำให้สีที่ไปกองอยู่ในจุดๆนั้นเนี่ยถูกซับออกไปสักเล็กน้อย แล้วก็ทิชชู่อันเดิมครับ เอาไปซับส่วนที่เราต้องการให้เป็นก้อนเมฆครับ เทคนิคนี้ขุยใช้ประจำนะฮะ นะตรงแนวโค้งของหลังคาประตูเมืองนี่ครับ ช่องนี้ทำไมต้องลงสีฟ้าไปก่อน เดี๋ยวระบายเคลือบไปเดี๋ยวจะเข้าใจนะครับเอาละครับมาถึงส่วนของตัวของประตูเมืองครับ สีมันจะออกเทาๆ มีปนส้มเล็กน้อยฟ้านิดหน่อย ก็ลงเคลือบชั้นแรกไปก็ด้วยเทคนิคเปียกบนแห้งนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วระหว่างที่สีเทาๆนี่ยังไม่แห้งนะครับ ขุยได้เอาสีเหลืองๆส้มๆครับ ไปแซมเข้าไปเล็กๆน้อยๆนะให้มันฟุ้งเข้าไปหาสีเทาที่ยังคงไม่แห้งนะฮะ ส่วนปีกทั้งสองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีเทาที่ปนส้มเล็กๆนะ จากนั้นขุยก็ไปลงสีเคลือบชั้นแรกให้กับส่วนที่เป็นคำว่าเมืองสงขลา ขุยลงไปทั้งแถวเลยนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาเขียนเป็นคำว่าเมืองสงขลาไปทีละตัวครับ และจะออกมาเป็นข้อความเป็นตัวอักษรได้อย่างไร เดี๋ยวรู้กันนะฮะ ระหว่างรอให้สีที่เคลือบชั้นที่หนึ่ง แห้ง ขุยก็ไปลงสีส่วนอื่นบางพลางครับ โอ้ยผสมให้กลายเป็นสีส้มน้ำตาลนะครับ สีส้มบนน้ำตาลเนี่ยนะ แล้วระบายไป อ้าว งานเข้าฮะ โอ้โห แต่ใจเย็นครับ ไม่ต้องตกใจครับ ก็เอาทิชชู่มาซับออกไปฮะ เป็นเรื่องปกติที่สีน้ำเนี่ย ถ้ายังไม่แห้งนะครับ สีสองสีมาเจอกันเนี่ย มันจะวิ่งเข้าหากันเลยนะฮะ นี่เป็น หลักฐานชั้นดีเลยครับ ที่บ่งบอกว่าทำไมถึงต้องรอให้แห้งก่อน ไม่งั้น สีมันจะผสมกันอาจจะดูเน่าไปเลย อ่ะไปต่อส่วนของอิฐด้านล่างครับ เอาอีกแล้ว ครับผมก็รีบซับนะครับ ซับนะฮะ สีมันยังไม่แห้ง นะ ไม่อยากจะเสียเวลารอ ก็พยายามจะผสมสีส่วนอื่น แล้วก็มาระบายต่อเนื่องเลย ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ สำหรับมือใหม่ที่ไม่อยากจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ รอให้แห้งก่อนก็ได้นะฮะ จะได้ไม่ต้องมาผจญภัยแบบครูอุ๋ยนะครับ <laughs> โอเค อ่ะ ลำดับต่อไปก็ต่อเนื่องฮะ ไหนๆก็พู่กันยังส้มอยู่ก็ไปแจมกับสีเทาๆเมื่อครู่ มา ระบายในส่วนนี้ฮะ นี่ หลังจากนั้นผมตัดสินใจรอให้ทุกอย่างแห้ง นะครับ เพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะเกิดปัญหาอีกนะครับ เอาละครับตอนนี้ สีที่เคลือบไว้ชั้นแรกแห้งหมดแล้วล่ะครับ ได้เวลาลงเคลือบชั้นที่สองโอ้ยนำสีเทาๆปนฟ้าๆเนี่ยนะครับ มาระบายส่วนของหลังคาที่เป็นช่องลมนะครับ โดยการระบายให้เว้นช่องว่างเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆๆๆๆๆตามที่เรามองเห็นจากในตัวอย่างเนี่ยนะครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องลงสีฟ้าไว้ก่อนหน้านี้ เพราะว่าถ้าเรามาลงสีฟ้าเติมเข้าไปในภายหลังเนี่ยจะระบายยากกว่าที่เราลงไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาทับด้วยสีที่เข้มกว่า สีเข้มที่จะลงเคลือบอันต่อไปเป็นสีเทาๆครับ จะลงเคลือบไปหลายส่วนเลยนะครับ เพราะว่ามีส่วนที่เป็นเงา ที่ไม่โดนแสงจัดนะฮะ เนี่ยฮะ เราต้องลงเคลือบให้เข้มขึ้น แล้วภาพจะดูมีมิติขึ้นมาทันทีครับ จากที่ดูแบนๆ พอเราลงสีเข้มเคลือบในส่วนที่เป็นส่วนมืดเนี่ยฮะ ทุกอย่างจะดูนูนขึ้นมาทันทีสังเกตไหมฮะ นี่ อย่าลืมนะครับ เราลงสีอ่อนๆเคลือบไว้ก่อน นะครับ แล้วเราพอเราลงสีเข้มเคลือบชั้นที่สอง ภาพจะดูมีมิติขึ้นทันที แต่ก็ต้องช่างสังเกตนะครับ พูดอยู่ในแทบจะทุกคลิปเลยครับว่าเคล็ดลับในการสร้างงานศิลปะให้ดูสมจริง คือการหันกลับไปมองภาพต้นแบบ สังเกตลงไปในรายละเอียด ว่าส่วนตรงนั้นสีเข้ม สีอ่อน หรือสีอยู่กลางๆไม่เข้มไม่อ่อน ถ้าเราสังเกตเห็นว่าสีมันเข้มมาก เราก็ลงให้เข้มมากครับ แต่ถ้าเห็นว่ามันจางๆมากๆเลย เราก็อย่าลงให้เข้มนะฮะ นะ มาถึงส่วนที่ทำให้งานดูมีมิติมากขึ้นเข้าไปอีกครับ คือใส่เงาของ ช่องลมเนี่ยครับ มันพาดยาวเลยนะครับ มาทางฝั่งขวามือ เพราะว่าดวงอาทิตย์อยู่ทางซ้าย นี่ เห็นไหมฮะ ถ้าเราสังเกตรายละเอียด แล้วเราเก็บทุกอย่างให้ได้ ให้ได้ใกล้เคียงกับที่ตาเรามองเห็นเนี่ย ภาพก็จะดูสมจริงมากขึ้น นะครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่เข้มขึ้นเข้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ เป็นสีน้ำตาลที่ผมนำสีดำมาผสมมากพอสมควรนะครับ ผมก็สังเกตเห็นว่า ตัวกระเบื้องของหลังคาเนี่ยนะฮะ มันจะมีสีเข้มๆดำๆน้ำตาลน้ำตาลอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกัน เราก็ใส่ตามที่เราเห็นนั่นแหละครับ นี่ดูเป็นลอนเลยเห็นไหมฮะ เป็นลอนเป็นคลื่นของ ตัวกระเบื้องหลังคา ส่วนด้านล่างครับ เป็นอิฐ นะโหยก็ซูมเข้าไปดูในภาพต้นแบบแล้วครับ ก็ลงสีไปตามนั้นเลยฮะ เห็นอย่างไรลงอย่างนั้น อันที่จริงก็ไม่ได้เหมือนไปซะทุกจุดนะครับ ถ้าเราสังเกตอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่า งานวาดสิ่งก่อสร้างเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนเป๊ะ นะฮะ ให้ดูคล้ายๆผู้ชมก็จะดูออกแล้วล่ะครับว่า เรากำลังวาดอะไร นะครับอ่ะมาเก็บรายละเอียดครับ ในส่วนของลวดลายที่ประดับ นี่ มาถึงส่วนที่น่าจะต้องใช้ความช่างสังเกตมากที่สุดจุดหนึ่งเลยนะฮะ นั่นก็คือส่วนของตัวอักษรเขาว่าเมืองสงขลา วิธีการทำนะครับ เราลงสีรองพื้นไว้แล้วนะครับ สีเหลืองๆเนี่ยนะฮะ โอ้ยก็ใช้วิธีการเคลือบส่วนที่ไม่ใช่ตัวอักษรครับ ส่วนที่อยู่ด้านข้าง ด้านบน ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านล่างเนี่ยนะฮะ เคลือบให้เหลือเฉพาะตัวอักษร นี่ ก็ ถ้าอยากลองทำตามแบบนี้ แต่ยังไม่ค่อยมั่นใจ ลองไปฝึกในกระดาษทดลองก่อนก็ได้นะครับ เมื่อ ทำจนคล่องได้แล้วค่อยมาลงจริงก็ได้นะฮะ เอาละ ไป จุดเข้มๆอีกหนึ่งอย่างครับนี่ฮะ ตรงจุดเล็กๆเลยนะฮะ แล้วครูก็เอาไอ้สีเทาๆดำๆที่จุดเล็กๆเมื่อกี้ไปเติมส่วนมืด ให้กับส่วนอื่นๆที่เหลือครับ นี่ดูมีมิติดูนูนขึ้นมาทันตาเห็นเลยไหมฮะ อ่า จากนั้นคุณก็เก็บรายละเอียดครับ เพิ่มส่วนเข้มของภาพในจุดที่เราสังเกตเห็นว่าเอ๊ะตรงไหนของภาพต้นแบบมืด เราก็ใส่ตรงนั้นให้มืด นะฮะ นี่ ปิดท้ายด้วยการเพิ่มสีเหลืองๆส้มๆไปใต้ก้อนเมฆที่เราเอาทิชชู่ลบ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 ให้เป็นก้อนๆขาวๆนะครับ พอคุณครูใส่เหลืองๆเข้าไปด้านใต้ มันจะเกิดดูเป็นก้อนเมฆลอยขึ้นมาชัดเจนยิ่งขึ้นเลยเห็นไหมฮะ อ่า ก็เก็บตกสีเหลืองๆส้มๆเพิ่มไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ในประตูเมืองสงขลา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ ขอบคุณที่ได้ชมมาถึงตอนท้ายของคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ ใน อี พี ที่สาม จะพาไปเพลินกับ Landmark ของสงขลาอีกหนึ่งแห่งครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ